มาแวะกินกาแฟ ข้างลำน้ำเหมือง มาเห็น เนี่ยครับ แนวไหล ลำน้ำเหมืองรกไปด้วย ใบไม้ทางมะพร้าว เราก็เลยจับขึ้นให้ดูแล ให้ได้สวยงามในระดับหนึ่ง พอได้สวยงาม เดี๋ยวค่อยหาเวลาทำให้ดีกว่านี้ครับ เนาะสมอนแคทเนาะ รอก่อนลูกเดี๋ยวรอก่อน ข้ายังไม่ได้อาหารมา รอแป๊บอ่ะลงที่นี่ลงนี่คอยที่นี่ คอยที่นี่คอยที่นี่ก่อนคอยนั่งลง นั่งลงนั่งลงคอยก่อนไอ้นั่นของข้านั่นของข้า เอ้ยเอากินได้ก็กินอ่ะ เอาหิวก็กินกินได้ก็กิน ไม่หวงอ่ะกินเลย ไอ้หิวมากเลย ยังไม่ได้อาหารมาให้เขากินได้กินเลยลูกอ่ะ เดี๋ยวข้าแบ่งให้มาแบ่งให้ดีๆไป เป็นสัดเป็นส่วนไหม มาข้าแบ่งให้ไหม มาเร็วๆนะข้าแบ่งให้ ตรงไหนที่เองกัดตรงนี้เนาะ เอาลูกอ่ะ นี่ข้าแบ่งให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ แบ่งกัน อ่ะโอเคนี่ข้ากิน <laughs> คนก็กินแมวก็กินนะแบ่งกันกินไว้ อ่ะลูกอ่ะกิน กินเลยอ่ะกินได้กินไม่ว่ากัน อันไหนเจ้ากินได้กินเลย ไม่หวงห้ามไม่ห้ามหวง กินเลย กินเลยนะกิน กินเดี๋ยวข้าแบ่งให้ รักเหลือเผื่อแผ่เพื่อนนะ คนเรามันกินได้แค่อิ่มแล้วเล็กเอ้ยมันไปกินอะไรได้มากมาย อิ่มแล้วมันก็ไม่เอาละ มันอ่วงตอนมันไม่อิ่มนั่นแหละตอนไม่อิ่มเนี่ยมันอ่วงกอดไว้ที่อกมัน พอมันอิ่มแล้วมันไม่เอาละ จงรู้ไว้มนุษย์มันมีแค่นั้น มนุษย์สุดแท้อย่างถึงว่า อย่าไปไว้ใจมนุษย์นะมึง